นะ
ชื่อชื่อหนึ่งกำลังฮอตเลย
เออ
ชื่อนี้ก็คือ
ค่ะ
เจ๊จุก
โอ้โหนี่แกแฉได้ทุกเรื่องเลยนะ
เจ๊จุกคลองสาม
แกแกแฉได้ทุกเรื่องเลยนะที่เกี่ยวกับการชุมนุมเกี่ยวกับม็อบนี่แกแกแฉได้หมดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
จอมแฉก็จริงแต่ไม่ได้แฉทุกเรื่อง
อืม
แฉแค่เฉพาะฝั่งราษฎรฝั่งเยาวชนปลดแอกฝั่งกาดวีโวฝั่งกาดอาชีวะ
ก็นั่นไง ก็นี่ไงแกแฉเรื่องม็อบกลุ่มนี้ตลอด
แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่แฉ
แกแฉตลอดเลยนะม็อบมีอะไรเนี่ยแกแฉได้หมดแกรู้ลึกด้วยนะ
ไม่เป็นไร เจ๊เจ๊ไม่เป็นไรเจ๊เจ๊เจ๊ไม่เป็นไรเจ๊จุก
อืม เจ๊จุกคลองสาม
เจ๊จุกคลองสามใช่ไหม
คลองสามใช่อยู่คลองสามหรือเปล่า
เออ เป็นใครไม่ทราบผู้หญิงจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
เออ
ผู้ชายที่เรียกตัวเองว่าเจ๊ในโซเชียลมีเดียก็เยอะนะ
ใช่พลางไงก็มีไงอืม
นะโอเค เอาเป็นว่าเจ๊จุกจอมแฉแต่แฉเฉพาะฝั่งน้องๆก็แล้วกัน
อืม จริง แฉม็อบอย่างเดียวเลยจริงๆอืม
เจ๊จุก สิ่งที่หยิบฉวยมาแฉยังกับว่าเจ๊จุกเนี่ย มีเครือข่ายแทรกซึมไปทุกม็อบมีเครือข่ายแทรกซึมไปทุกจัดตั้งของฝั่งน้องๆ
คือเหมือนประมาณเห็นทุกเหตุการณ์อ่ะ อืม
แม้กระทั่งน้องๆในกลุ่มกาดวีโวไปเมาที่ไหนเมาแล้วออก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 อาการอย่างไร
ยังมีข้อมูลอ่ะ
เจรู้หมด
เออ
อย่างเช่น อย่างเช่น น้องกวาง วีโว
เออ
เวลาเมาชอบร้องไห้
เออรู้อีก
อะ รู้อีกโอ้โห
อันนี้คือต้องวงในจริงๆนะ
นี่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 วงในเลยโอ้โหนี่ส
เออ
นี่ spy เจ๊จุกเยอะนี่เจ๊จุกอย่ามายุ่งกับผมนะเจ๊จุกกลัวกลัว ประเดี๋ยวประเดี๋ยวเจ๊จุกจะมารายงานว่าหมาแก่ รู้นะ ยาปลอดคนผายลมกี่ครั้งผายลมกี่ครั้ง
ชอบไป อ๋อเหรอนึกว่าชอบไปแถวไหนอยู่ย่านไหนอืม
ต่อนาทีอะไรประมาณนั้นอ่ะสรุปดีกว่าเข้าสู่ประเด็น อยู่ๆเจ๊จุกก็เขย่าพรรคก้าวไกล
ใช่
เจ๊จุกก็เอา ภาพของรถปิกอัพฟอร์ดสีขาวคันหนึ่ง
มีเลขทะบงเลขทะเบียนอีกครบเลยอืม
มาโชว์โพสต์ รถคันนั้นทะเบียนบท หนึ่งเจ็ดเก้าสองสมุทรปราการ
อืม
น่าสนใจเจ๊จุก มีภาพเยอะมากแอบถ่ายไว้เยอะมาก
คือเก็บสะสมมาหลายช็อตหลายเพราของการชุมนุมการเคลื่อนไหวว่ารถคันนี้ออกไปปฏิบัติการรับส่งคน
อับกันตรงๆนะเจ๊จุกกล่าวหาว่าไอ้รถคันเนี้ยมันของใครวะ
อืม ค่ะ
เห็นประจำ
อืม
ทำหน้าที่รับส่งแกนนำม็อบ
อืมพูดง่ายๆอืม
ม็อบสิบห้าตุลาแยกราชประสงค์กับไอ้รถคันนี้รับส่งแกนนำม็อบ
ค่ะ
ม็อบสิบเจ็ดตุลาห้าแยกลาดพร้าวก็ไอ้รถคันนี้รับส่งแกนนำม็อบ
ก็ทะเบียนคันนี้ด้วยอืม
เออเออเออประมาณเนี้ย
อืม
ม็อบยี่สิบหกตุลาหน้าศาลทูตเยอรมันก็ไอ้รถคันนี้เห็นรับส่งแกนนำม็อบ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งม็อบยี่สิบเก้าตุลาหน้าวัดแขกสีลม
อืมไปทุกม็อบ
ก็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 เห็นคันนี้รับส่งแกนนำม็อบเอ๊ะมันแปลว่าอะไร
อืม นี่ไง
ไอ้รถคันนี้มันของใครวะ
เออเจ๊ก็ไปสืบด้วยนะอืม
ในที่สุดในที่สุด เจ๊จุกก็ระบุเลยไอ้รถคันนี้เช็คแล้วมาเป็นของสารพัดสารวัตรเพียว
สารวัตรเพียวเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
สารวัตรเพียวก็คือ
พันตำรวจตรีชวริตเราหะอุดมพันธ์หรือสารวัตรเพียวแห่งก้าวไกล
เรื่องใหญ่นะ
ใช่
ถ้าจริงสมมติก่อนสมมติก่อนว่าถ้าจริงไอ้รถปิกอัพคันนั้นจะกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในทางกฎบัตรกฎหมายในทางคดี
เออ มาที่สารวัตรเพียวนี่แหละอืม
และมันไม่ได้จอดป้ายแค่สารวัตรเพียว
พรรคก้าวไกล
มันจะไปที่พรรคด้วย
นั่นแหละคือกำลังจะบอกอืม
เอาละครับดังนั้นแฟร์ๆเมื่อเจ๊จุกกล้ากล่าวหาเราก็ต้องกล้าเปิดพื้นที่ให้สารวัตรเพียวมาตอบคำถามสักนิดหนึ่ง
อืม ตกลงเป็นเจ้าของรถคันนั้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจะได้ไปสอบถามกันเพราะว่าเจ๊จุกแกบอกแกไปตรวจสอบทะเบียนรถมาแล้ว
เท็จจริงอย่างไร ทีนี้ทีนี้ขณะที่แฉกันออกไปนั้นก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ใช้ชื่อว่ากฤษณาแล้วก็
มีชื่อว่า
เค เค อืม
คือในสุดก็เป็นก็เป็นที่รู้กันว่ากฤษณะไก่แก้ว
ทวิตเตอร์ ใช่ค่ะอืม
คนที่ชื่อกฤษณะไก่แก้วก็โดดผางเข้ามาเลย บอกว่าเจ๊จุกโกหก ผมนี่แหละเจ้าของรถปิกอัพคันนี้
นั่นไง
อย่าไปยุ่งกับสารวัตรเพียว
อืม
ปรากฏว่าเจ๊จุกก็เอามาเอารูปรูปหนึ่งมาแฉเลย
แฉต่อเลยอ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
รู้นะรู้นะ
กฤษณะไก่แก้วที่ออกมารับหน้าแทนสารวัตรเพียวอะรู้นะ
เออ
เป็นอะไรเป็นอะไรกับสารวัตรเพียวอยากนั้นเลยก็เอารูปสารวัตรเพียวแต่งงาน
สนิทใกล้ชิดอะไรกัน ใช่แล้วก็มีคุณกฤษณะไข่แก้วไปงานร่วมงานด้วย
และ
ที่เชียงใหม่
และและจะสังเกตไหมยืนอยู่ใกล้ๆเจ้าสาวเจ้าบ่าว
อืมถ่ายรูป
มันบอกการยืนระยะความใกล้ชิดความสนิท
อ่ะไหนๆก็ไหนๆไปกันที่สารวัตรเพียวเลยนะคะพันตำรวจตรีชวริตเราหะอุดมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับสารวัตรเพียวฮะ
อ่าเคลียร์เลยค่ะ
ครับอ่าสวัสดีครับคุณดนัยครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับเอ่อต้องพูดดังสักนิดนะฮะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะฮะคืองี้คืองี้สารวัตรเพียวฮะ รถปิกอัพฟอร์ดสีขาวคันนั้นทะเบียนบททงหนึ่งเจ็ดเก้าสองสมุทรปราการเป็นรถของสารวัตรเพียวหรือเปล่า
ใช่ไหมคะหรือเคยครอบครองไหมคะอืม
อ่ะก็อ่าอ่าสวัสดีนะครับคุณคุณดนัยนะครับคุณอมรรัตน์นะครับก็
ครับ
ครับก็ดีใจนะครับที่มาออกรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็
อ๋อครับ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 
ค่ะ
คราวที่แล้วก็เคยมาให้สัมภาษณ์เรื่อง
คดี
การคำนวณความเร็วคดีบอสมาคุณ
ใช่ค่ะ
ครับ
สิงแดงใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็มาเรื่องรถกระบะที่มาชุมนุมแล้วว่าเป็นของผมหรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ ผมก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นของคุณกฤษณะไก่แก้วเนี่ยแหละครับ
อืม
ซึ่งซึ่งความสัมพันธ์เนี่ย คุณกฤษณะไก่แก้วเนี่ยก็เป็นน้องกิจกรรมคนหนึ่งที่ผมรู้จัก นะครับก็คือคือเดิมเนี่ยคุณกฤษณะเนี่ยเขามีรถ
ค่ะ
คันเดิมของเขาแต่ว่าเขาติดปัญหาผ่อนไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยให้ถูกยึดไปนะครับแล้วก็หารถมือสองราคาถูกใช้คือผมก็เป็นคนที่ให้เขายืมเงินเพื่อที่เขาจะได้ไป ซื้อรถมือสองราคาประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับที่ที่เขาบอกผมแล้วก็ค่อยๆผ่อนเงินคืนให้กับผม คือราคามันก็ไม่แพงใช่ใช่ไหมครับเขาก็
ครับ
ผ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ครับ
ซื้อรถคันนี้มาใช้งานปกติในชีวิตประจำวันของเขานั่นแหละ
ครับ
ตอนเขาซื้อรถมาเนี่ยมันเป็นชื่อผมนะครับแต่ว่าพอผ่อนหมดแล้วเนี่ยก็โอนเป็นชื่อเขาเมื่อปีที่แล้วก็ประมาณ
อ้าวเหรอฮะ
อ๋อผ่อนหมด
เดือนกันยาหรือตุลานี่แหละครับ
โอเค ช้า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 ๆนิดนึง
ก็ ดังนั้นก็ เมื่อเดือนกันยาตุลาก็เป็นเขาก็มีชื่อเป็นเจ้าของ
โอเค
รถ คันนี้เต็มตัว
ครับ ครับครับครับช้าช้าๆนิดนึงช้าช้าๆนิดนึงเอ่อสารวัตรเพียวฮะรถฟอร์ดคันไอ้รถรถปิกอัพฟอร์ดสีขาวคันนี้เนี่ยมันเป็นรถมือสอง
อ๋อตอนผ่อนตอนผ่อนอืม อืม
คุณกฤษณะซื้อซื้อซื้อมือสองมาโดยวิธีการผ่อนใช่ไหมครับ
อ่าครับครับ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้
ก็ก็ผ่อนให้ผมเนี่ยครับ
ทีนี้ ทีนี้หนึ่งแสน
อ๋อผ่อนให้สารวัตรเพียวใช่ไหมหมายถึงเขายืมเงินสารวัตรเพียวไปซื้อรถคันนี้แล้วผ่อนให้กับสารวัตรเพียวเหรอคะ
ครับก็ก็คืออย่างที่ผมเรียนไปก็คือตอนแรกเนี่ยมันเป็นชื่อผมใช่ไหมครับเพราะว่าเขาซื้อรถมือสองมาโดยเป็นเงินผมแล้วก็ผ่อนเงินให้ผม
อืม อืม
อ๋อเขาไม่ได้
แล้วก็
อืม
ผ่อนไฟแนนซ์แต่
ตั้งแต่ปีที่
ไม่ผ่อน
ผ่อนกับ
แล้วเนี่ยมันก็เป็น
ไฟแนนซ์ผ่อนสารวัตรเพียวอืม
สารวัตร อ๋อไม่ได้ผ่อนให้กับไฟแนนซ์แต่ผ่อนกับสารวัตร
อ่าคือก็
อืม
แต่ครั้งแรกซื้อมาก็โอนใส่ชื่อสารวัตรก่อน
อ่าใช่มันก็เลยมันก็เลยเป็นชื่อผมใช่ไหมครับ
ในตอนแรกที่ยัง
อืม
ใช่ใช่
ผ่อนอยู่อืม
อืมโอเค
แต่มันก็ไม่แปลกนะครับคือถ้าจะตรวจสอบขนส่งจริงๆเนี่ย
ฮะ
มันก็จะแสดงชื่อคุณกฤษณะไก่แก้วเป็นเจ้าของรถคันนี้ชัดเจนนะครับไม่ไม่ใช่ชื่อผม
อ้าว
อืม
คือ คือศักยภาพของไอ้บัญชี Twitter ไอ โอ ชื่อเจ๊จุกอะไรเนี่ย
อืม
คือเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลเจ้าของรถจากเลขทะเบียนได้เนี่ย คนที่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนี้ได้เนี่ยมีแต่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
เจ้าที่รัฐ
คือ คือผมเป็นตำรวจมาก่อนเนี่ย เห็นภาพถ่ายที่เขาเอามาที่เขาถ่ายรถคันนี้ในที่ชุมนุมหลายๆครั้งแล้วก็มันก็ คล้ายๆกับเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละถ่ายรายงานผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับว่า ไอ้เนี่ยมันมันเป็น
อืม
ไอ โอ ฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐเองหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อโอ
คือ
อ๋อ
เคมีโอกาสมีโอกาส
ที่ผมต้องเรียนเรื่องนี้เนี่ย
อืมดูจากรูป
มีโอกาส
อ่า
ทรงอืม
สิ่งที่เจ๊จุกเอามาแฉมีโอกาสอืมโอเค
ที่เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะ ใช่ที่ที่ผมต้องเน้นเรื่องนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
ครับ
คือคนที่เผยแพร่ข้อมูลนี้เนี่ยที่ใช้บัญชีนี้เนี่ยเขาก็ควรต้องรู้ดีว่าไอ้รถคันนี้เนี่ย ถ้าเสิร์ชชื่อไปปัจจุบันเนี่ยมันเป็นชื่อของคนอื่นมันไม่ใช่ชื่อผมถูกไหมครับ
อืม
ก็คือแต่แต่พอว่าเขาไอ้สิ่งที่เขาสื่อสารออกมาเนี่ยก็ บอกว่าตรวจสอบแล้วมันเป็นชื่อของผมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือการจงใจสร้างความเท็จชัดเจน
โอเค โอเคโ
อืม
อ่าจะอ้างว่าเข้าใจผิดหรือหลงเวลาอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ
อเค โอเคโอเค
อืมเขาโอนไปแล้วเรียบร้อย
ย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้ง สารวัตรเพียวฮะย้ำอีกครั้งตอนที่กฤษณะซื้อมาด้วยเงินยืมจากสารวัตรนั้นน่ะนะครับ ครั้งแรกก็ใส่เป็นชื่อของสารวัตรก่อน เมื่อผ่อนกับสารวัตรจนครบ
ครับครับ
ครบ
หนึ่งแสนจึงโอนเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถเป็นเป็นกฤษณะถูกต้องนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ดังนั้นถ้าว่ากันตามกฎหมายดังนั้นถ้าว่ากันตามกฎหมายเมื่อเช็คย้อนชื่อเจ้าของรถตามทะเบียนนะ
อืม
ก็จะเจอชื่อของสารวัตรถูกต้องไหมฮะ
อืมก็เป็นเจ้าของรถคันเดิมถูกไหมครับ
แต่ผู้ครอบครองปัจจุบันเนี่ยจะเป็นกฤษณะตั้งแต่วันโอนอืม
ดังนั้นไอ้การที่เอารถมาวิ่งในทุกวันเนี่ยมันมันไม่ใช่ชื่อผมแล้วครับ
เดี๋ยวโอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับปีที่แล้วช่วงไหนคะ
เอ่อประมาณกันยาตุลาเนี่ยครับ
ก็คือถ้าก่อนกันยาตุลาจะเป็นชื่อสารวัตรเพียวแต่ว่าหลังกันยาตุลาถ้าเริ่มโอนแล้วก็ต้องเป็นชื่อคนใหม่ผู้ครอบครองล่าสุดถูกไหมคะ
อ่าถูกต้องครับ
อืม
อ๋อ
เอ่อถึงถึงแม้ว่าแม้ว่า
มันมีผู้ครอบครองล่าสุดอืม
ครับถึงถึงแม้ว่าไอ้ตอนช่วงที่มันเป็นเอ่อชื่อผมอยู่เนี่ย เอ่อคุณกฤษณะเขาก็ครอบครองตลอดใช้งานในชีวิตประจำวันตลอด
คือเขาเป็นคนใช้รถนั่นแหละแต่
ครับ
แต่ผ่อนให้สารวัตรเพียวเพราะเป็นเงินสารวัตรเพียวอืม
ครับ ครับครับทีนี้ทีนี้ที่บอกว่าเป็นน้องกิจกรรม ของสารวัตรนะครับเป็นน้องกิจกรรมที่ไหนอะไรอย่างไรไปสัมพันธ์กันยังไงฮะเนี่ย
เอ่อก็ เอ่อก็ผมทำงานด้านนี้เนี่ยก็คือผมก็อยู่ในพรรคที่ผลักดันประเด็นต่างๆของชาวบ้านครับไม่ว่าจะเป็นด้าน
ครับ
สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยชาติพันธุ์หรือว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองมันก็ต้องรู้จักคนที่
ครับ
ทำงานด้านสังคมด้านการเมืองหลากหลายอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ
อ่าใช่ไหมครับคือคือมันก็ไม่แปลกที่ผมจะรู้จักนักกิจกรรมอะครับ
ครับ ครับ ครับครับครับก็ก็รู้สึกประวัติของกฤษณะไก่แก้วเนี่ยแก แกทำอะไรฮะทุกวันนี้แกทำอะไรนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวตามความเชื่อทางการเมืองของแกเองแล้วเนี่ยแกยังประกอบธุรกิจหรืออาชีพอะไรไหมครับเนี่ย
อืมผมก็ผมก็ทราบมาว่าเขาจบนิติราม
อ๋อจบนิติราม
นะครับนิติศาสตร์ก็ เอ่อผมผมไม่ทราบว่าเขาประกอบอาชีพทนาย อะไรได้เงินเดือนอะไรเท่าไหร่
อ๋อโอเค
อ่า ครับ
โอเคได้ได้ได้เอิ่มผู้ใหญ่ในพรรคได้ถาม
ไม่ทราบ
รายละเอียดข้อเท็จจริงจากสารวัตรไหมครับแล้วก็กังวลไหมครับว่าไปไปมาๆเดี๋ยวไอ้รถคันนั้นเนี่ยเออมันจะกลายเป็นประเด็นพันไปถึงพรรคด้วย
เอ่อก็อ่าก็อย่าง ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผม อ่าทำไมทำไมถึงแบบ อ่าตรงนี้กันก็คือทำไมถึงยังไม่ชี้แจงอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็ มันก็เป็นเรื่อง เรื่องที่แบบว่าอะไรอ่ะ มันมันไม่มันไม่น่าจะสาวถึงอะไรเกี่ยวกับพรรคได้เลยอะไรเงี้ยมันเป็นประเด็นไร้สาระด้วยซ้ำมันเป็นประเด็นที่
โอเค ครับ ครับ
เอ่อ
ครับ
ไอโออ่ะเขาพยายามจะด้อยค่าผู้ชุมนุมโดยการบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังอะไรทำนองเนี้ยคือ
ครับ ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ ไอ โอ เขา
ครับ
ทำกันอยู่แล้วโดยที่
ครับ
ผมคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้อะไรครับ
โอเค ครับครับ
อืม
เอ่อสุดท้ายเลยฮะสารวัตรฮะตัวตัวตัวกฤษณะไก่แก้วเนี่ยเขาเคลื่อนไหวอยู่กับกลุ่มเยาวชนปลดแอกใช่ไหมฮะ
เอ่อ ผมผมก็ไม่ทราบแต่ผมก็เห็นเขาไปไปชุมนุมบ่อยๆก็คนที่ผมรู้จักหลายๆคนเขาก็ไปชุมนุมกันบ่อยๆผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นความผิดอะไร
โอเคได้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  โอเคครับครับ
มันก็เป็น เอ่อมันก็เป็นสิทธิของเขามันเป็น passion ของเขาอะครับ
ครับ ครับครับครับเอาละครับก็ชัดเจนนะฮะไอ้รถคันนั้นก็แค่จะช่วยน้องกิจกรรมเท่านั้นเองนะครับกับกลายเป็นวิบากกรรมย้อนกลับมาเล่นงานตัวสารวัตรที่ที่จริง
อ่ะ อืม
เอ่อ
สารวัตรก็ไม่ได้ใช้รถคันนั้นเลยอ่า
อ๋อ
อืม
แถมอีกนิดนะครับคือผมคิดว่าไอ้ไอ้การที่มีรถไปอยู่ในม็อบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไป รับคนที่อยู่ในม็อบ
ฮะ
ออกมาเพื่อให้เขากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันไม่มันไม่ใช่เรื่องผิดมันไม่ใช่เรื่องแย่อะไรเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ควรจะยกย่องด้วยซ้ำอย่างคุณดาราผู้หญิงอะไรที่
ฮะ ฮะ
ทำอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็
อ๋อฮะฮะ
ก็มีคนยกย่องมากมายถูกไหมครับคือผม
อืม
โอเค
ไม่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ต้องมากังวลมา
ครับ
มาคิดว่าเป็นเรื่องผิดหรือแย่อะไรเลยครับ
ครับ โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับสารวัตรครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสารวัตรเพียวนะคะ
ครับยินดีครับ
พันตำรวจตรีชาวริตเราหะอุดมพันธ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็อธิบายกันไปแล้ว ที่มาของรถคันนี้
ครับ ทำไมทำไมชื่อของพันตำรวจตรีชวลิตทำไมชื่อของสารวัตรเพียว
จึงปรากฏ
จึงไปพันกับรถปิกอัพฟอร์ดสีขาวคันนั้น
อืม
คันที่รับส่งแกนนำม็อบเกือบจะทุกครั้งเลย
ใช่ รู้ที่มาละ
ไปพันกันได้อย่างไรรู้ที่มาแล้วนะ
เออ ให้ยืมเงินอืม
เจ๊จุกเจ๊จุกเคลียร์ไหมครับเจ๊จุก
อืม
แต่ผมชักเห็นด้วยกับสารวัตรเพียวอยู่อย่างหนึ่งเจ๊จุกนี่ไม่ใช่คนธรรมดาหรอก
ว่า อืม ข้อมูลแกเยอะนะ รอบครบถ้วนจริง
ข้อมูลอย่างเนี้ยมันเหมือน
ๆ มีสายสืบเข้าไปสืบวงใน
มันเหมือนมันเหมือนข่าวกรอง เก็บข้อมูลภาคสนามแล้ว
เอามาสรุป
แล้วรายงานนาย
เออ จริง พอตอนพูดเรื่องเห็นภาพนี่นึกออกเลย
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
เห็นภาพแล้วก็เก็ต
เอาละครับ